พอมีความชัดเจนว่าก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านหลายคนสงสัย
ครับ
ฝั่งของประธานสภาก็ไม่ได้ใช่ไหมได้มาก็คือรองประธานสภาท่านที่1คุณปฏิพัฒน์สันติพาดา
ผมถามอย่างนี้ก่อน
ครับ
ที่ผ่านมาเคยมีคนของฝ่ายค้านมาเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ เราไม่เคยเห็นเนาะ
อืมอืม
ไม่เคยเห็น
ใช่ไหม
แต่ว่ารอบนี้ตำแหน่งรองประธานสภาได้ไปแล้ว
ก็ตั้งต้นน่ะเขาเหมือนจะได้เป็นรัฐบาลไง
ใช่ไหม
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วคุณปฏิพัฒน์จะดำรงตำแหน่งรองประธานสภาต่อได้ไหม
ครับ
ก็มีคนไปดูข้อกฎหมายมานะครับรัฐธรรมนูญมาตรา106บัญญัติเอาไว้แบบนี้ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีเข้าบริหารราชการแผ่นดินแล้วพระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดและสมาชิกนั้นมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ไม่ได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาไม่ได้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน แต่ตอนนี้ คุณปฏิพัฒน์ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาอยู่
ซึ่งโยงกับพรรคก้าวไกล
ซึ่งก้าวไกลกำลังจะเป็นฝ่ายค้านก็เลย
และ
มีการตีความว่าเอ๊ะแบบนี้หมออ๋องจะต้องลาออกจากตำแหน่งนี้ใช่ไหม
หรือไม่ก็ต้องลาออกจากพรรคเพื่อจะได้ไม่มีความเกี่ยวโยงในการเป็นสมาชิกพรรค
อา ใช่ๆๆค่ะ
แล้วก็จะทำให้ก้าวไกลขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้
ใช่เพราะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ฉะนั้นก็เดี๋ยวคงต้องรอดูท่าทีจากทั้งหมออ๋องด้วยแล้วก็ที่ประชุมของสภาจะว่ายังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้
ถามเจ้าตัวดีกว่าว่าระหว่างลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคกับลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาอะไรง่ายกว่ากัน
ค่ะ อืม
นะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นประเด็นที่ตั้งเอาไว้นะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี